สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้น้องชายนะครับผม น้องได้เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผม แล้วน้องก็บอกว่า ถ้าเราไปซื้อแก่ป่ากว่าจะมันจะแต่งและแข่งได้มันนานใช่ไหมครับผมให้ผมแนะนำวิธีหน่อยที่แบบว่า เลี้ยงสายไหนประมาณไหนนะครับผมที่ว่า จะเล่นได้เร็วนะครับผมเลือกประเภทไหนนะ หรือว่าให้ไปเรียกลูกป้อนอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะน้องขอคำแนะนำนะ ก็สรุปให้ในคลิปนี้นะครับผม สำหรับผมนะครับผม เอาที่เลี้ยงแล้ว แข่งได้เลยนะครับผม ถูกต้องนะครับผมแนะนำให้เป็นหูขาว หูขาวแล้ว ที่สำคัญนะ ผมแนะนำให้เป็นพวก2-3สายเลือดนะครับผม2หรือ3สายเลือดนะ2สายเลือดตอนนี้ก็เป็นพวกที่ผสมหน้านวลนะครับผม เห็นไหม ที่ตามเฟซมันมีอะไรอ่ะหน้านวล50หน้านวล75พวกนี้มันจะเก่งนะครับผม เพราะว่านกหน้านวลมันเห็นไหมพวกเราจะเห็นว่ามันร้องเร็วมากนะครับผม ร้องเร็วนะร้องเร็วเร็วพูดง่ายๆก็คือเราเอามา เราผสมจนกลับมาเป็นนกกรงหัวจุกอีกครั้งนะครับผมมันจะร้องเร็วมากนะครับผม หน้านวลเห็นไหมผสมกับนกกรงหัวจุก เห็นไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินอะไรนั้นดอกแตงผสมหน้านวลหน้านวลผสมหัวจุกผสมไปมาจนกลับมาให้ตัวมาเป็นนกกรงหัวจุกนะครับผม พวกนี้จะร้องเร็วมากนะอันนี้2สายเลือดนะสมมุติอันนี้2สายเลือด แล้วอีกสายเลือดหนึ่งอีกนะ ก็จำเป็น พวก หน้านวลพวกอินโดพวกเวียดนามผสมรวมๆกันพวกนี้ร้องเยอะนะครับผมก็เลยผสมข้ามสายเลือดมาเพื่อเอามาเล่นนะครับผม ที่น้องถามมานะน้องก็กลัวว่าจะไปแต่งแก่ป่าเร็ว มันไม่เล่น แก่ป่าบางทีเลี้ยงมาเป็นปีแล้ว ไม่สู้มันก็มีนะครับผม เกิดจากมันแห่มากมันดิ้นเยอะปราบยากก็มีนะครับผม แต่ถ้าอยากให้เล่นได้เร็วๆก็ ที่ใช้เวลาเลี้ยงนะ คือถ้าเราไปจบนก เก่งมาใช่ไหมนกในสนามมา มันก็ค่อนข้างจะมีราคานะครับผม ก็คือต้องใช้ทุนพอจำนวนนะ ถ้าเราไม่ไปเจอทีมงานหรือว่าคนใจดีเขาแบ่งให้เราจะไม่ได้นะครับผม ยากมากเลยนะครับผม ก็คือผมได้แนะนำให้น้องไปนะครับผมแล้วก็มาทำคลิปให้น้องนะ ในคลิปนี้นะครับผมก็คือแนะนำให้ไปเล่นพวกสายเลือดนะครับผม ไม่ว่าจะสายเลือดอะไรนะดอกแตงหน้านวล ผสมนกกรง ผสมบางทีก็ผสมไปไม่เป็นนกกรงนะครับผมเขาผสมข้ามกลับมาอีกทีนึงเพื่อให้เป็นนกกรงหัวจุกพวกนี้จะเก่งนะ ไม่ว่าจะ2สายเลือด3สายเลือดนะไอ้ที่เขาเรียกว่าลูกอะไรนะลูก50ลูก75พวกนี้นะ เขาจะเรียกตามจำนวนว่ามีเชื้ออะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่าแบบนั้นนะครับผม ให้เลือกพวกสายเลือดมาเล่นนะครับผมเพราะว่าพวกสายเลือดจะเก่งนะครับผม คือเราเลือกมาจากหูขาวนี่คือมันร้องเล่นเก่งไว้อยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกผสมสายเลือด พวกนี้ปากมันจะเบานะครับผม ปากมันจะเบาแล้วมันจะเก่งนานนะครับผมเก่งนาน คือเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับผม คือตามกลุ่มเฟซตามกลุ่มอะไรใช่ไหมครับผม พวกที่เป็นสายเลือดลูกผสมนะครับผมพวกนี้จะราคาแพงนะครับผม ราคาจะเลงเลย เห็นไหมตอนนี้ตามตลาดนะเพื่อนๆซื้อนกกรงหัวจุกอยู่ที่ตัว300-400 500 600ใช่ไหม แต่ถ้าเพื่อนๆไปโดนหน้านวลตัว 1,500 2,000 3,000นะครับผม หรือว่าไม่กับตัวสายเลือดเลยนะครับผม แล้วก็ข้อดีของสายเลือดผสมพวกนี้นะ ข้อดีมันเยอะนะครับผม เพื่อนๆเข้าใจไหมมันสู้นานนะครับผมแล้วใจมันดีนะครับผม แล้วมันมีต้นทุนของสายเลือดพวกนี้ก็คือปากมันเบานะครับผม นี่ก็คือมาให้ความรู้บางทีเพื่อนมาเล่นใหม่ใช่ไหมครับผมอาจจะไม่เข้าใจพวกสายเลือดนะครับผม คือนกกรงหัวจุกไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับผม มันมีไอ้จำพวกนี้นะจำพวก2-3สายเลือดพวกนี้เก่งมากนะครับผมเขา ผสมข้ามไปข้ามมาจนกลับมากลายมาเป็นนกกรงหัวจุกแล้วก็เก่งนะครับผม แล้วไอคิวมันดีกว่านกกรงปกติที่เราเล่นกันอีกนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะคิดเดินสายจะคิดอะไรนะ ยอมลงทุนครับผมยอมลงทุนไปซื้อไอ้พวกสายเลือดนี่มานะครับผม พวกนี้โหดมากนะครับผมไอ้พวก2-3สายเลือดนะผมได้ยินมาเยอะนะ ก็เหมือนที่เคยบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นพวกผสมเวียดนามอินโด หน้านวลในพวกนี้ผสมไปมาหลายสายพันธุ์นะบางตัวนะ3สายเลือด เพื่อนๆคิดดูนะ แล้วอินโดมันก็มีข่าวเยอะเห็นไหมว่าอยู่ในลาวไหนก็ เพื่อนข้างๆก็ไม่ร้องนะครับผม อินโดแต่ปกติอินโดมันก็ไม่ให้เก่งนะครับผมเพราะว่ามันมีขนยาวที่ หูนะ พอมันขนยาวเขาไม่ให้เก่งเขาในสนามเขาก็บอกว่า ตัวใกล้ๆไม่ร้องบ้างหรือว่ายังไงบ้างแบบประมาณว่าเพื่อนกลัวประมาณนี้นะครับผม พวก3สายเลือดนะให้เพื่อนๆจำได้เลยว่า เห็นไหมถ้ามีหูแดงยาวเขาไม่ให้เข่ง แต่เขาผสมจนหูแดงยาวหายไปนะครับผม จนเป็นปกติเลยนะเป็นนกกรงปกติเลยแต่หูแดงไม่ยาว เนี่ยมันเก่งเห็นไหมพอมันเก่งทีนี้ก็มีราคานะครับผม แต่ว่าสูตรเขายังอีกเยอะนะครับผมยังอีก ผมก็ได้ไป ถามเพื่อนบ้างอะไรบ้างรวบรวมข้อมูลมานะครับผม แต่ว่าเขาพูดเป็นปากเดียวกันหมดนะครับผมว่า นก ผสมสายเลือดเก่งนะครับผม เขาบอกว่าแค่มีหน้านวลมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับผมหน้านวลนะ แล้วตอนหลังนี่ผมได้ยินมามีทั้งผสมเวียดนามอินโดหน้านวล อะไรหลายอย่างนะครับผม เขาผสมจนได้สายเลือดที่เก่งออกมาเลยนะครับผม วันนี้ก็เอาพวกสายเลือดมาฝากนะครับผม ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ มือใหม่ที่กลับจะมาเล่นหรือมือเก่าเลิกไปแล้วแต่กลับจะมาเล่น ก็ถ้าเขาฟังคลิปนี้เขาอาจจะไปหาพวกสายเลือด มาเล่นนะครับผมพวกนี้นะ แล้วก็ ที่ผมแนะนำให้เป็นหูขาวเพราะว่าหูขาว มันเอามาแล้วมันจะเตะหูแดงใช่ไหม มันสู้กับตายเลยนะครับผม ให้เราเอาหูขาวมานะแล้วทำให้เตะหูแดง สู้จริงเก่งนานนะครับผม แต่ว่าพวกลูกผสมนี้คือผมไปสอบถามปัญหามานะครับผม มันจะมีอาการเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะดุเกินนะครับผมไอ้พวกเลือดผสมนี่มันดุเกินดุเกินจนจิกหางนะครับผม ไม่นั้นก็เครียดที่มันอยู่ในกรงมากนะครับผมแต่เราก็แก้ได้ใช่ไหมเราก็ไปปล่อยในกรงกว้างๆให้อิสระนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะกลับมาหายจิกนะครับผม หรือว่า วิธีที่แก้หายจิกหางอะไรผมก็เคยสอนไปเลื่อนไปดูได้นะครับผม คลิปนี้นะให้เพื่อนๆจำมาเลยว่า เลือกหูขาวแล้วก็ เป็นสายเลือดนะให้มีสายเลือดนะ ไม่ว่าจะเป็นสายเลือดพวกที่เก่งอยู่แล้วนะสายเลือดพวกที่เก่งอยู่แล้วหรือว่าสายเลือดพวกหน้านวลพวก อินโดเวียดนามที่ผสมข้ามสายพันธุ์พวกนี้เก่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมมาทำคลิปให้ความรู้ นะครับผมสำหรับใครที่อยากคอมเมนต์ให้ความรู้อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมแต่ต้องคอมเมนต์อยู่ในความสุภาพนะครับผม ถ้าไม่สุภาพก็ฝากแอดมินด้วยนะ <laughs> ออกตัวไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ